ทุกคนนี่เราได้มาแล้วเราสั่ง มาสองตัวเว้ย ก็คือตัวนี้เป็น mix berry แล้วก็ ยาคู โคตรน่ารักอะแพ็กเกจโคตรน่ารักอะ อุ้ยแต่งตัวเข้ากับชุดเลยแต่งตัวเข้ากับชุดไม่ใช่แต่งตัวเข้ากับตัวดูด มันคือ NIO BOX นะคะสองตัวเนี้ยจะ mix 5%ลายมันดิมันน่ารักดูก็เลยแบบอยากลองก็เลยสั่งมาลองอ่ะเราจะมาเริ่มแกะกันที่ตัวนี้ก่อนสีเข้ากับชุดสุด นี่นะเฮ้ย ในกล่องเขามีสายห้อยมาให้ด้วย ชอบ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  เฮ้ย น่ารักน่ารักเลยอะ ตัว body ค่อนข้างปึกนะ ไม่กองแกงเดี๋ยวเรามาลอง feel กัน ดีเลยนะแน่นแล้วก็กลิ่นอะค่อนข้างละมุนละมุนไม่ชวนเวียนหัวไม่ชอบชอบชอบต่อมาจะเป็นตัวนี้นะคะ ยาคู สีน่ารักน่ารักเลย เอ้ย ดูดีสีแบบพีชพีชอ่ะเราจะมาลอง feel ตัวนี้กันนะคะ อย่าลืมดึงตูดมันนะอย่าลืมดึงตรงตูดคนส่วนใหญ่ชอบลืมอ่ะเฮ้ย ชัดนะอันนี้คูชัดเลย ชัดเลยตัวนี้คือยาคูจ๋าเลย เมื่อกี้ลองไปแกะตัวสายที่เขาแถมมาให้นะคะเป็นสายแบบไว้คล้อง pod ตัวเล็กอะนี่สำหรับใครที่มี pod ตัวเล็กอยู่อะไรเงี้ยเอาไว้สำหรับพกพาคล้องคอก็ตัวนี้เขาแถมมาให้นะแล้วเขาเรียกอะไรนะตัวสินค้ามันไม่ก๊องแก๊งเลยอะตกก็ไม่น่าจะแตกแต่จะให้เครื่องให้ดูก็ไม่ได้ <laughs> อะไรอะใครที่สนใจนะเดี๋ยวยุแปะลิงก์ไว้ให้